กัณวีร์ รำลึกระเบิดมูโนะ Ground Zero 1 ปีที่กลายเป็นศูนย์วันนี้ชาวมูโนะยังไม่มีบ้านใหม่ นายกัณวีร์ สืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กรำลึกโศกนาฏกรรมที่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจากเหตุโรงงานพลุระเบิด เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ที่สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวประชาชน 11 รายที่เสียชีวิตบ้านเรือนเสียหาย 649 หลังในจำนวนนั้นมี 100 หลังที่หายไปในพื้นที่ใจกลางระเบิดที่เรียกว่า Ground Zero นายกัณวีร์ระบุว่าผ่านมา1 ปีพื้นที่บริเวณนั้นยังว่างเปล่าบ้านที่จะสร้างใหม่ชดเชยให้ผู้ได้รับผลกระทบยังไม่ได้เริ่มสร้างด้วยเหตุความล่าช้าของระบบราชการ ที่เข้าใจว่าหลายหน่วยงานก็ได้พยายามเต็มที่แล้วแต่1 ปีมันล่าช้าเกินไปจนต้องบอกได้ว่าเป็นความล้มเหลว ที่กลายเป็นศูนย์ Ground Zero ที่เห็นจึงอาจไม่ใช่ความเสียหายจากเหตุระเบิดแต่เป็นความล้มเหลวของรัฐในการจัดการฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดจากเหตุระเบิดที่มูโนะทั้งในแง่การจัดการภัยพิบัติที่ไม่มีแบบแผนการฟื้นฟูและเยียวยา รวมไปถึงความยุติธรรมที่ผู้เสียหายควรจะได้รับก็กลายเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน นายกัณวีร์ย้ำว่าการฟื้นฟูเหตุระเบิดที่มูโนะสะท้อนการจัดการของรัฐที่ล้มเหลว ซึ่งวันนี้ชาวมูโนะรวมตัวกันจัดกิจกรรม 297 เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดมูโนะเมื่อ1 ปีที่แล้ว และชวนทุกคนมาย้อนดูความเสียหายที่เกิดขึ้นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและวันนี้ชาวมูโนะยังไม่มีบ้านใหม่และร่วมให้กำลังใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสีย โดยเปรียบเทียบภาพที่ลงพื้นที่เมื่อ1 ปีที่แล้วกับวันนี้พื้นที่จุดเกิดเหตุ Ground Zero ยังไม่มีการสร้างบ้านใหม่ให้กับผู้ประสบภัย